ทางด้านของขนส่งจังหวัดตราดครับก็ตรวจเข้มทีเดียวนะฮะรถโดยสารสาธารณะเพื่อเป็นการรองรับการเดินทางของประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2566 นางพิกุลสิริเกตขนส่งจังหวัดตราดพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ผู้ตรวจการขนส่งออกดำเนินการแนะนำให้ผู้ประกอบการรถโดยสารสาธารณะตรวจเข้มข้นรถโดยสารสาธารณะช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ครับ ตรวจความพร้อมในการให้บริการของรถโดยสารสาธารณะโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆทั้งระบบไฟส่องสว่างไฟเบรกไฟถอยยางรถยนต์ค้อนทุบกระจกถังดับเพลิงนะครับรวมถึงตรวจหาแอลกอฮอล์กับพนักงานขับรถทุกคันและก็มีการตรวจระบบ GPS ด้วยนะครับในการติดตามรถโดยสารสาธารณะ สำนักงานขนส่งจังหวัดตราดครับได้ดำเนินการตรวจเข้มข้นรถโดยสารสาธารณะให้มีความพร้อมในการให้บริการทั้งตัวรถรวมทั้งความพร้อมของพนักงานขับรถชั่วโมงการทำงานไม่เกินแล้วก็มีการพักผ่อนที่เพียงพอนะครับ อย่างไรก็ตามครับสำนักงานขนส่งจังหวัดตราดเองก็มีการติดตามการให้บริการรถโดยสารสาธารณะทุกคันผ่านระบบ GPS ครับเพื่อเป็นการป้องกันปัญหาพนักงานขับรถใช้ความเร็วเกินที่กฎหมายกำหนด
ส่วนที่จังหวัดระยองค่ะก็มีการตรวจเข้มควบคุมการจำหน่ายเครื่องเล่นฉีดน้ำกระบอกสูบแรงดันสูงในช่วงของสงกรานต์นะคะเพราะว่าเตือนว่าจะเป็นอันตรายในการบาดเจ็บสาหัส นายพุทธิการกิจเกื้อกูลผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมระยองพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สคบระยองไปออกสุ่มตรวจร้านจำหน่ายเครื่องเล่นฉีดน้ำแรงดันสูงในพื้นที่ทางนี้ได้มีการกำชับห้ามขายสินค้าเครื่องเล่นฉีดน้ำที่มีลักษณะเป็นกระบอกสูบและใช้แรงอัดกระแทกน้ำในกระบอกสูบโดยตรงทางนี้การใช้เครื่องเล่นฉีดน้ำแรงดันสูงดังกล่าวมาเล่นสงกรานต์ก็อาจจะเป็นอันตรายต่อผู้อื่นนะคะหากเข้าตาเข้าหูก็ทำให้บาดเจ็บสาหัสได้ซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้กวดขันอย่างต่อเนื่องแล้วก็ห้ามนำเครื่องเล่นฉีดน้ำแรงดันสูงมาจำหน่ายอย่างเด็ดขาด นอกจากนี้ค่ะนายเรืองฤทธิ์ประกอบธรรมในอำเภอเมืองระยองเป็นประธานเปิดจุดบริการประชาชนเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางจราจรระหว่างวันที่ 11-17 เมษายนพร้อมกันนี้ก็ได้มีการลงนาม MOU กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการการทำงานร่วมกันในการขับเคลื่อนโครงการเปิดจุดบริการประชาชนเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางจราจรช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยภายในจุดบริการประชาชนดังกล่าวนะคะก็มีบริการน้ำดื่มกาแฟห้องน้ำและข้อมูลการท่องเที่ยวในการเดินทางแก่ประชาชนที่สัญจรไปมาผ่านจุดบริการจุดตรวจดังกล่าวระหว่าง 11-17 เมษายนนี้ค่ะ
ครับไปฉะเชิงเทราครับนายณัฐพงษ์สงวนจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเดินทางไปตรวจเยี่ยมด่านตรวจแบบบูรณาการความปลอดภัยทางถนนประกอบด้วยอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตำรวจและจิตอาสาครับบริเวณสี่แยกท่าสะอ้านจากนั้นก็เดินทางให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในจุดบริการต่างๆอย่างเช่นที่อาคารศูนย์ปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยร่วมตำบลสองคลองหน้านิคมขนมจีนก็ไปครับซึ่งก็เป็นกำลังใจที่สำคัญทีเดียวแล้วก็ถือว่าเป็น ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่สำคัญในการช่วยลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ครับ